สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ในรายวิชาการคิดและการตัดสินใจ ในหัวข้อเรื่องทักษะ skill เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อประวิทย์ ขาวเชื้อครับ อยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาบริหารธุรกิจครับ
ทักษะที่จะมานำเสนอวันนี้คือทักษะอะไรคะ
เป็นทักษะของคฑากรครับ
อันนี้ฝึกอ่าฝึกฝนมานานเท่าไหร่แล้วคะ
คฑากรผมฝึกฝนมาประมาณสองถึงสามเดือนได้แล้วครับ
ความรู้ที่จำเป็นต้องมีในการเป็นคฑากรมีอะไรบ้างคะ
ความรู้เหรอครับ จริงๆความรู้ในการเป็นคฑากรเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีความรู้เลยครับแค่เรามีความชอบความรักจะเป็นคฑากรและแบบหมั่นฝึกฝนเป็นประจำทุกคนก็สามารถเป็นคฑากรได้
แล้วคิดยังไงกับสิ่งที่ทำอยู่คะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เข้ามาอยู่ในคฑากรได้เข้ามาร่วมสร้างโชว์การแสดงและได้เป็นตัวแทนของคณะครับก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยครับ
มีคติประจำใจของตัวเองไหมคะ
คติประจำใจใช่ไหมครับคติประจำใจของผมก็คือสาเหตุของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับคือการล้มเลิกกลางทางครับ
คิดว่าอยากจะพัฒนาอย่างไรต่อไปคะ
เอ่อพวกเราก็จะพัฒนาการแสดงของคฑากรของพวกเรานะครับให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแบบเป็นที่ใครๆก็พูดถึงนะครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับคอยติดตามคณะคฑากรของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณบิ๊กที่สละเวลามาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง